ก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะขอบอกว่างานในปีนี้ของเรา Smart Heart Present Thailand International Pet Variety 2024 เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ปีนี้เราจัดถึง 10,000 ตารางเมตร เรามีพันธมิตรที่สำคัญมากก็คือสมาคมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย นำสินค้า Product ประมาณ 300 กว่าบูธนะคะ มาเพื่อที่จะเสนอในธีมของ Pet Racing นะคะ ปีนี้เรามีแน่นอนก็คือ Perfect Companion Group เป็นสปอนเซอร์หลักของเรา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงอีกหลาย ๆ รายการนะคะ ที่จะเข้ามาร่วม นอกจากนี้เรายังมีสมาคมที่สำคัญนะคะ ก็คือ สมาคม ISC นะคะ แล้วก็ ISCC นะคะ เพื่อที่จะมาร่วมในการ จัดงานเกี่ยวข้องกับการตัดขนและตกแต่ง สุนัขตกแต่งแมวนะคะ ปีนี้มีไฮไลท์ที่สำคัญมากเลยก็คือว่าทั้งสองสมาคมนี้เนี่ยจะทำการจัดประกวดนะคะในระดับนานาชาติ แล้วก็มีการเก็บคะแนน ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนชิพนะคะ มีกรรมการจากประเทศอเมริกา โดยวันที่ 3 และวันที่ 4 เนี่ยจะเป็นการตัดแต่งขนนะคะสุนัข แล้วก็ในวันที่ 5 และวันที่ 6 เป็นการตัดแต่งขนของแมวนะคะ เรามาดูว่ากิจกรรมนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมนานาชาตินี้เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาร่วม แล้วก็สามารถที่ได้รับ certificate ก็คือเป็นเหมือนใบประกาศนียบัตร เป็นการส่งเสริมอาชีพของ pet grooming ในประเทศไทย นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมี pet exotic นะคะปีนี้เนี่ยมีจำนวนมากทีเดียวนะคะมีหลากหลายชนิด วันนี้ที่เอามาโชว์ก็มีทั้งนก ทั้งกระต่าย ทั้ง สัตว์งูนะคะสัตว์พิเศษ meerkat อะไรต่างๆ ซึ่งปีนี้เนี่ยสำหรับ pet variety เนี้ยถือว่ามากันพร้อมพรั่งมากเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีเรื่องของการ ตรวจสุขภาพ มีการเชิญ คลินิกดัง ๆ มาร่วมในการตรวจสุขภาพทั้งสัตว์ ทุกประเภทที่เราพูดมาแล้วหมาแมวนะคะ แล้วก็ pet exotic ทั้งหมด ก็คิดว่าในการประกวดทั้งหมดเนี่ยทุกท่านที่ชอบกระต่ายชอบเรื่องของ กิจกรรมการ วิ่งแข่งมาหาแม่มาหรือ pet แมวเลียหมาเลียนะคะแล้วก็มีการแข่งขัน กระต่ายกับเต่านะคะ แล้วก็มีเรื่องของหนูแฮมสเตอร์เข้ามาร่วมในการแข่งขันด้วย ก็สนุกสนานแน่นอน แล้วก็คิดว่าปีนี้เนี่ยที่พิเศษก็คือเราเนี่ยคิดว่าเราจะเชิญ ทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการมานำเสนอโปรโมชั่นที่สุดๆ ให้กับ ลูกค้าทุกคน แล้วก็เรามีทางความร่วมมือของทางจีนนะคะ เมื่อกี้ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่า ทางชีเฝิงสัมมนานะคะจะเป็นการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงของทางจีนและของไทยมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ให้ผู้ประกอบการของเราหรือคนที่สนใจในตลาดจีนเนี่ยได้รู้ว่าทางตลาดจีนเนี่ยเขา มีแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนี่อย่างไร แล้วเขาก็ได้มารับทราบความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เป็น business matching ครั้งแรกในประเทศไทยระหว่างไทยกับจีน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการยกระดับของ การทำเพชรวาไรตี้ไปสู่นานาชาติ แล้วก็เราก็คิดว่ากิจกรรมเหล่านี้จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยอย่างสูง ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมี ผู้มาชมเนี่ยประมาณ 100,000 กว่าคนถึง 150,000 คน แล้วก็จำนวนบูธที่เรามานำเสนอ 300 บูธเนี่ย มีทั้งการบริการ มีทั้งผลิตภัณฑ์ในเรื่องอาหาร ในเรื่องแชมพู ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงที่เกี่ยวข้องกับ เพชรในประเภทต่างๆ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะมีแค่หมาเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ใน วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 นี้เนี่ยทาง Impact เปิด 10,000 ตารางเมตร โดยเราเอาค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องของ การเก็บบัตรเนี่ยมาหักให้กับทางการช่วยเหลือในเรื่องของอุทกภัยนะคะ แล้วก็นำไปส่งมอบให้กับ ศูนย์ที่ดูแลเรื่องสัตว์จรจัดทุกประเภทที่เราได้มีส่วนร่วมทั่วประเทศไทยนะคะ นอกจากนี้เงินที่ได้มีการเสียค่าผ่านประตูยังนำมาช่วย 1 บาทเจ้าตูบผู้หิวโหย แล้วก็นำไปในร่วมบุญนะคะ กับทุกๆรายการที่เราไปร่วมในขณะนี้ก็อย่างเช่นที่เชียงรายนะคะ เราเพิ่งนำส่งอาหารสัตว์ไปให้ ก็ได้ช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบอุทกภัยได้เยอะมากทีเดียวนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมพิเศษก็คือร่วมบุญโดยการ มีกิจกรรมใหม่ที่จะให้สัตว์เลี้ยงของเรามาร่วมทำบุญนะคะ มาถวายสังฆทาน มาฟังเทศน์ฟังธรรม เราจะนิมนต์พระสงฆ์มา ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ที่เป็นการสร้าง ความสัมพันธ์นะคะ ให้กับผู้ที่มาเลี้ยงสุนัขด้วย เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายด้วย แล้วก็ระหว่าง Pet Parents ของแต่ละ สุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทด้วยนะคะ คิดว่ากิจกรรมทั้งหมดที่มีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทุกอย่างเลยก็ฝากนะคะให้มาในวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 ในเดือนตุลาคมนะคะวันพฤหัสเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์ เราจะมี พื้นที่ถึง 10,000 ตารางเมตร เปิดให้น้องสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเข้าฟรีนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ